สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้พามาชมนะครับเนาะพิณมาใหม่ครับมื้อนี้เป็นอ่าไฟฟ้าไม้แต้ดำนะครับมาเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ <laughs> ทีมงานครูบาอาจารย์พิณร้อยเอ็ดส่งมาให้นะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับเนาะของเขามีพร้อมส่งทุกตัวบ่ว่าสิเป็นอ่านะครับ แบบซื้อหน้าร้านหรือว่าแบบเก็บปลายทางหรือว่าแบบโอนนะครับเฮามีทุกรูปแบบนะครับเนาะมาเบิ่งพร้อมกันนะครับ ครับนี่เลยนะครับว่าท่านแกะนะครับนะแกะให้เบิ่งนะครับ แกะให้เบิ่งกันสดๆนะครับมาใหม่ครับมาใหม่นะครับไม้แต้ดำรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สวยงามอ่าอะไหล่ทองพร้อมครับอะไหล่ทองพร้อมนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดอะไหล่ทองพร้อมค่อยๆแกะนะครับ ถ้าเป็นผู้ใดอ่าสั่งไปแล้วก็แกะบ่ดีนี่อาจจะถูกงานได้นะครับ <laughs> ต้องค่อยๆแกะนิดนึงนะครับสำหรับพิณของเรานะครับบ่ว่าสิเป็นพิณรุ่นใดก็แล้วแต่นะเราจะฟ้าวบ่ได้เด้ต้องค่อยๆพิถีพิถันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับอันรุ่นนี้อะไหล่ทองครับผมนะครับโอ้สวยงามมากเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปรีวิวม่วนๆให้เบิ่งนะครับนะครับนี่เลยนะครับอะไหล่ทองไฟฟ้าไม้แต้ดำครับนะครับโอ้โหสวยมากนะครับนะครับพิถีพิถันมากงานเฮาเช็คงานครับนะครับพร้อมส่งคือเก่านะครับเนาะผู้ใดอยากได้เออเนี่ยนะครับไม้แต้ดำครับนะครับสองปิกอัพนะครับเดี๋ยวใส่หัวใส่หัวพญานาคนะครับให้ชมกัน เลยอยากได้นี่ฟาวฟาวเลยนะครับเนาะ ยอดนะครับ เนี่ยนะครับโอ้ สวยงามมากครับหัวพญานาค นะครับมาลองใส่เบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่ทันมีพิณเล่นหรือว่า ผู้ใดอยากได้ไปออกการออกงานเอาไว้ฝึกหัดมีทุกรูปแบบนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ สวยงามมากครับนะครับนี่ นะครับ มาใหม่ครับมาใหม่พี่น้อง นะครับ เมืองโหลดนะครับชมทั้งหลังครับ นะครับสุดยอด สวยงามครับผม นะครับผู้ใดอยากได้ นะครับบ่ทันมีเจ้าของคือกันตัวนี้นะครับเฮากะพร้อมส่งมีของพร้อมส่งนะครับเก็บปลายทางก็ได้นะครับเนาะเออเนี่ยนะครับเนี่ยห่อแบบอย่างดี มองสังเกตมองย่องสิเป็นอ่าอะไรวินเทจนะครับ เป็นสีวินเทจมากๆนะครับสวยงามนะครับเนาะเอาไว้สเปคออกงานขึ้นเวทีใหญ่ห้านใหญ่ห้านน้อยไปได้เบิดนะครับเนาะติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ไอ ดี ไลน์ของผมก็ได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด นะครับเก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดของแถมเฮากะแถมดีเลย์คือเก่านะครับรุ่นสาธุเก้าเก้าเก้าแถมให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ